เฮ้ทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมไปงาน Open House จุฬาครับผม ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะไปทันเวิร์กช็อปของ CA หรือเปล่า แต่ถ้าไม่ทันเดี๋ยวเราไปของสาขาอื่นก่อน เออแล้วใช่ เราเพิ่งเคยไป Open House ครั้งแรกครับ เราถาม Perplexity แบบว่าโคตรเยอะอะพอไปถึงที่งานเราก็ต้องลงทะเบียนก่อนผ่านทาง Google Form ครับ แล้วผมก็ไป MD Media Design ครับผม แล้วก็ไปเจอรุ่นพี่ที่ออกกองด้วยกันด้วย ที่เรื่องนี้เป็นที่แรกเพราะว่ามันก็เกือบจะตรงกับเราอยู่ที่เราแบบว่าชอบเล่าเรื่องชอบทำคอนเทนต์อะแล้วพอแล้วเสร็จจาก MD แล้วเดี๋ยวผมไปหาอะไรกินกับเพื่อน แล้วพอทานข้าวเสร็จแล้วผมก็มาลงทะเบียน และตอนนี้เราก็ได้เข้าเวิร์กช็อปแล้วมานั่งรอด้านหน้า เขาก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มคือ A และ B ฝั่งหนึ่งไปทางเสียง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งไปทางงานภาพครับ แล้วเราก็เป็นกลุ่ม A ครับผม ไปดูเรื่องเสียงเกี่ยวกับพวกแบบว่าไมค์บูมแล้วก็ wireless ที่จะบันทึกเข้าตัว recorder ครับ และเขาก็ให้ผลัดกันเล่น คนหนึงฟังคนหนึงถือครับ คือแบบถ้าเกิดว่าเอาหัวมันไปเคาะโดนตรงไหนอ่ะอีกคนนึงคือหูชาเลย แล้วเขาก็สอนพื้นฐานของ slate ว่าทำหน้าที่อะไรบ้าง แล้วก็มียิงมุกเล่นกันนิดหน่อย
นะครับห้องต่อไป
กำลังจะไปห้องต่อไปกันนะครับ ห้องกล้องมา
น่าจะเป็นห้องกล้องเราเพิ่งมาออกจากห้อง sound นะครับ
เราไปกันต่อ
ไปกันต่อ
และต่อไปเราก็จะไปดูกล้อง Cinema Line ถ่ายหนังครับ แล้วก็อันดับแรกที่เราเดินเข้าไปแล้วมองเลยคือมอนิเตอร์ เพราะว่าใจเราอยากซื้อมอนิเตอร์ <laughs> กล้องของเขาคือ Panasonic ครับผม ใส่คู่กับเลนส์ Cinema Line แล้วก็มีตัวชุดโฟกัส แล้วก็มีพวกแบต V-mount ในการที่ใช้จ่ายไฟครับ และช่วงท้ายของ Open House ก็จะคุยกับเรื่องของ Pre Post Post ขั้นตอน basic ในการทำหนังครับ และหลังจากนั้น เราก็ไปงาน Big Camera Festival ต่อครับ นัดเจอเพื่อนเรียบร้อย อันดับแรกที่มาดูเลยคือ Fuji Medium Format ตัวใหม่ แล้วต่อจากนั้นก็อีกเยอะแยะมากมายที่เรามาเดินดู
และนี่คือเสียงในใจเรา โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากได้จังอยากได้จัง เฮ้ยอันนี้คล้องมือ
ไปเรื่อยแล้วมันไปเรื่อยแล้ว
อันนี้คล้องมือคล้องมือ
แล้วก็ได้เจอเพื่อนที่นัดไว้ด้วย
เจอตัวจริงแล้วครับที่ในจีบนหัวเลย ในสุดก็ได้เจอไปหาซื้อของก่อน
และแน่นอนครับมาเดินงาน Big Camera Festival เสียตังค์แน่นอน วันนี้ประมาณนี้ครับ ไปแล้วแล้วเจอกันเดี๋ยวกลับโคราชแล้ว